สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง spoy channel นะคะเมื่อนี้ว่ามากินส้มตำค่ะ คือเก่าแต่ว่าเพิ่มเติมคือผัดหมี่ค่ะ อันนี้เพิ่ง กินผัดหมี่โคราชเฮ็ดเองนะเนี่ยเบิ้งน่ากินบ่ ลงช่องครั้งแรกนะคะ เคยกิน เคยกินนั่น ของพี่เพิ่นซื้อมาไว้แล้วก็ลองผัดกินแซ่บนะคะ ก็เลยมีพี่อยู่หม่องเฮ็ดงานเอามาขาย ก็ลองไปหาซื้อกินเบิ่งนะคะ ผัดหมี่โคราชมีหลายยี่ห้อแต่ยี่ห้อที่ปอยกินคือ ยี่ห้อแม่สำเภาทอง ยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ <laughs> แม่สำเภาทองต้องเข้านะคะ <laughs> ไปผัดไส้หมู หมูสามสัน อืม โอ๊ย ตากอันนี้ไม่โดนไม่เกาะโต ผักบ่มีอย่างเลยค่ะ เพราะว่า ปอนอะบ่ค่อยไปตลาด ช่วงกักตุน กักตุนอาหารอืมตำแซ่บ ก็เลยมีแต่เนี่ย ถั่วลันเตา อืม กินกับผัดหมี่ รสชาติหวานหวาน แต่บ่ได้หวานหวานแบบขนาดนั้นนะโอ้คือคำใหญ่แท้มา นี่ ที่เด็ดค่ะ อืม อะไรเอ่ย ใส่อันนี้พร้อม <coughs> โอ้ยเส้นเหนียวหนึบ ยาวดีขนาดเลย อืม ปลาร้า นัว มีความนัว อืม ลวก อืม ต้มแล้วมันจะหวาน อืม ปอยจะบอกว่าคลิปที่แล้วนะที่ปอยเฮ็ดไป ปาดขวด ใส่น้ำสนินิดเดียว เอาแช่ไว้ อยู่ได้เป็นเดือน ยังเขียวบ่มีใบเหลืองแม้แต่ใบเดียวเลยนะคะ เขียวดีมาก ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะคะ <coughs> มื้อนี้ก็ได้เลิก สังหารมันละ เบิดแล้วสิได้ไปตลาดอีกละบัดนี้ยังบ่อยากไป <laughs> ฉันต้องบ่อยากไปตลาดอยู่ แซ่บ มีอีกในตอนนะ ใส่มาอีก <laughs> อุ้ย เพลงมาค่ะ
Joy to the world, the Lord is come.
แซ่บ อื้อหือ อืมคือแบบแบบ โอ้ยมันก็เหนียวติดกันดีดีดอก นี่ แบบนี้เลยค่ะ อืม เลิศ <laughs> ช่วงนี้กะดูแลสุขภาพกันน้ำนะคะ อยู่บ้านใดก็อยู่นะคะ พวกนี้ก็อยากออกไปหาแนวกินแซ่บๆคือกันเด้ จังว่าล่ะร้านก็บ่เปิดดอก แต่เฮาก็บ่ควรที่สิออกไปได้นะคะ น้ำมันเปิดยาก มันต้องใส่คัตเตอร์เปิด ยี่ห้อนี่ว่าก็จะได้กินเด้ น้ำหิวน้ำมาเนี่ย คุ้มเปิดน้ำอยู่ ขวดน้อยหน่อย แซ่บ อืม มาอีกแล้ว อืมไงมึง ไงมึง อืม ผู้สาวถึกไปแดกตอน แต่ผู้สาวไม่ฉีกนะคะผู้สาว หมุมไปทั้งตัวเลย บอใส่ไข่ใส่หมูเพิ่ม เป็นบ่อยู่แต่ของหลายก็หาแต่แนวกินเลย วันนี้เขาก็สิอ้วน นี่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นละ รู้สึกว่าอ้วนขึ้น นี่กินไปนี่ก็ขึ้นแล้วว่ามือแรงสิกินหยัง มื้อวานก่อนมันก็กินส้มตำ <coughs> เมื่อคืนนี่สามทุ่มมันก็กินส้มตำตื่นเช้ามาก็มากินอีก <laughs> คิดบ่ออกบอกบ่ถูกส้มตำอย่างเดียวเลยไปคุยหาหมูสามชั้นกินเข้ากันเนี่ย ซื้อมาลวกเหรอต้มไม่โดนหรอกข้าวเดียวก็อ่อนแซ่บผัดน้ำมันหอยก็แซ่บอันนี้ก็อย่าทิ้งนะคะเก็บไว้ใส่ล็อตใหม่ปิดฝาแช่ตู้เย็นเอาเข้าตู้เย็นแล้วมาเอาข้างนอกเพราะบัดซีแล้วลืมมาเข้าตู้เย็นซะละ <coughs> ตู่ซาเอาขนมมาแก้เผ็ดก็เผ็ดซ้ำ <coughs> ขออนุญาตกินขนมต่อใส่ซอสไว้มากินป่ะน่ะบางคนบ่มากินของหวานแต่ถ้าเป็นขนมนี่ก็สิมากินขนมที่มันเป็นเหมือนกึ่งคาวกึ่งหวานนะคะแบบเนี้ยมันก็สิมีซอสมันบ่มันก็สิแบบว่าเค็มๆขนมที่มันออกหวานๆเค็มๆแบบอย่างสมมุติว่าเลสอะก็สิเป็นแบบเล เล่รสไข่เค็ม เล่รสเมี่ยงคำ ขนมนี่ถ้ากินบ่เบิดก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ มันก็สิกรอบคือเก่า วิถีคนกักตุนอาหาร <laughs> กินนี่ยังยังก็แช่ตู้เย็นอย่างเดียว ซอส อิ่ม อิ่มหนูก็สินอนแล้วบัดนี้ <laughs> เอาละค่ะเมื่อนี้กะ ขออนุญาตลาไป พักผ่อนร่างกายก่อนนะคะใครที่ ตอนนี้นะคะกำลัง เหมือนกับว่าประสบปัญหาหรือว่ากำลังแบบเจอกับโรคร้ายๆอย่างโควิดที่ตอนนี้นะคะก็จะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทั้งเป็นกลุ่มเสี่ยงและกะ ทุกคนที่ กำลังแบบ เขาเอิ้นนี่อย่างอ่ะแบบระแวงหรือว่าคนที่เป็นติดเชื้อนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะเฮาสิผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะก็กดกดติดตามนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ช่องปอยน้ำนะคะมื้อนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย